ใช่ครับเจ้ก็เจ้ก็ไปจนนาการไหนก็ต้องมีท่านมีทรัพย์มากเหมือนกันนะเออใจใจพุทธุดหน้ามีความหมายยังไงเขาจะบอกขึ้นมาเลยอ๋อนี่ครับที่พระอาจารย์หลวงตาได้สร้างได้สร้างเพิ่งสร้างเลยเนี่ยเพิ่งสร้างวันองค์แรกใช่ไหมครับจ้าองค์แรกองค์แรก ก็มีทำางนี้เหมือนกมีระบาราเลยนี่หลายหลายที่ได้เห็นโอ้คุดจุดหน้าครับอ๋อทิดจุดหน้าเนี่ยเรยบหมือนเหมืนกันเหมือนพระศาสนาสร้าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยสร้างก็ไม่ใชเรียนในปกติเอาวัดจะไปเลาะนะครับความสูงสองเมตรกว้างสเมตรนี่เห็นได้เห็นที่ทนึที่เป็นทวที่องค์ที่ได้ดูแลปกป้องบรงเรีนนี้เลยสร้าง เดี๋ยวเราจะมาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เกี่ยวกับองค์พญาครุฑท่านมาที่นี่ได้อย่างไรนะครับหรือเทพเทวาองค์อื่นๆนะครับไม่ว่าพญาครุฑพญานาคหรือว่าท้าเวสุวรรณนะครับปู่เวสุวรรณครับผมขณะจะไปจะอยู่อย่างนั้นครับไล่ๆกันมามาทีละองค์อันดับแรกก็คือท่านปู่ญายนักพระมาพรมาแล้วท่านปู่เวก็มา ก็ตามด้วยอุทยานพุทธมาเคยมาแล้วแล้วดินแดนตรงนี้เป็นดินแดนของอาหมาหมาจากัจากรพรรดิการโน้ตเนี่ยว่าแยะๆเนี่ยที่หลวงตาได้ได้สร้างไว้เขเป็นดินแดนของท่านครับก็จะฝังไหลกันมาดูแลปกป้องคุ้มครองที่ลูกหลานได้มากราบไหว้ขอพรกันเป็นบุญบาร,รมีใหญ่อย่างหนึ่งที่ลูกหลานได้มาแล้วก็จะเกิดบุญบาร,รมีเกิดความปิธีดีกับดีใจให้กุศลพลุบุญทั้งหลายทั้งปวง ตอนนี้ผมมาเยี่ยมชมสถานที่ทัาแก้วจตปราสีอีกครั้งหนึ่งหรือว่าหลวงตาสมชายนะครับวันนี้จะให้มาพระอาจารย์เล่าถึงที่นี่ประวัติที่นี่แล้วย่อว่ามีเทพเทวาสิ่งใดที่มาพระอาจารย์ได้มาสัมผัสเป็นครั้งแรกครับครั้งแรกเลยหลวงตาได้ทุกองมาปีห้าหนึ่ง แล้วก็ได้มาปลูกเพื่อสร้างถ้าขึ้นเนาะ<ช>สมบัติครัง้งแรกก็คือจะเป็นปูนักราชอ<ม>ือปูนักราชแล้วที่ท่านใดมาเอาตักลอยไว้ที่ศาในฉลาคร<ช>ับแล้วก็ได้เลยได้ก็สร้างขึ้นเป็นปูนนักลาศสี่ก้อนขึ้นครับที่อย่างนี้เราที่อยู่ของท่านจริงๆริงก็อยู่ในถ้ำนั่นแหละครับแล้วในถ้ำนั้นที่เราได้ไปเที่ยวชมนะไปเที่ยวชมชั้นบนเท่านั้นแต่จริงๆแิงเรจะลึกลงไปทั้งหมดห้าชั้นด้วยกัน เราแต่ละชั้นแตละชั้นจะลึกลงไปใต้โลกเอื่อยเอื่อยไปจนไม่มีอากาศเป็นยานแล้วก็หลวงตาได้มาสัมผัสสิ่งเหล่านี้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างแดนดินแดนของพระมหาจักรพัรดิทำให้สร้างสําเร็จองค์มหมบจรรยอมักรพัรดิอ,ดฐฐองค์ใหญ่คือหน้าตัก19เมตรสําเร็จโดย3ปีเองโดยพลันและทั้งที่คชาวบ้านเขาเด็กนขาไม่มีเยอะก็ยังไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ก็เลย ได้สร้างไนโดพันแล้วก็สร้างองค์ย่อยๆอีกร้อยเจ็ดสิบองค์ที่ได้สร้างไปแล้วได้สร้างไปแล้วเทพไแเท,ทวาทินมาช่วยเหลือก็กูณในองค์แรกก็คือท่านปู่พญานคราชผู้ชงนคราชาม,มาช่วยเหลือก็คุณให้ผลิททดวนใจให้ลูกหลานได้มาช่วยกันสร้างช่วยเหลือก็กูลไปครัร้งแรกหลวงตาหลวงตาสัมผัสท่านปู่ผู้ชงใช่ไหมครับพญานคราชเนี่ย มามาบอกปู่ว่าอบอกหลวงตาว,ว่าสร้างอะไรก่อนครับที่จะ,ะท่านจะมาสัมผัสท,ที่ได้มาสัมผัสในครั้งแรกเลยให้สร้างเลยทีแรกก็คือสร้างหลวงพ่อรับอานันต์เป็นพระยืนเป็นพระยืนปางอุบาทพอหลังจากเสร็จพระยืนปางอุบาทก็เหมือนกับมาโดนจิดโดนใจให้สร้างคุณเมตตมาถมอุคงใหญ่แต่โูองค์ที่สร้างมีแต่ใหญ่ทั้งนั้นเลยไม่ได้เล็กเลยอย่างพระ,ะปางอุบายก็สูงถึง25เมตร 25เมตรที่สูงปางอุบากเป็นหลวงพ่อสรัพย์นันพอเสร็จจากหลวงพ่อทรัพย์นันก็มป้าสร้างสมัยตมบรมราชพัหน้าตัก19 19เมตรถือว่าใหญ่แล้วก็ใช้งบประมาณอาสูงมากเกือบที่0ล้านนั่นคือสัมผัสครั้งแรกที่เป็นปู่ผู้ชงพญานาคราชได้บอกให้มาสร้างูึงทรัพย์นันก่อนหลวงหลวงพ่อทรัพย์นันแล้วก็มาประกวดให้เห็นเป็น ขึ้นเยตาสอรือตามสแล้วก็บอกให้หลวงตาไปเห็นถ้ำเมื่อไหร่ครับแล้วมันอยู่นานไม่ถึงจะเห็นถ้ำถ้ำจริงๆแล้วก็ได้เห็นก่อนนั่นแหละห็นก่อนปู่ผ้ทชงจะมาประก่อนเห็นก่อนคือด้วย นิมิตตั้งแต่ตอนเป็นโยมแล้วเมื่อปีส0ูนย์เคยนิมิตเห็นว่าจะต้องมาอยู่ถ้ำมาอยู่ถ้ำ<อ>ว่าถ้ำนลวอยู่ที่ไหนถึงเวลาก็ได้ได้ทุงมาทุดงล้วมาขุดหาถ้ำเป็นถ้ำ<อ>จ้าแล้วก็ได้สำรวจถ้ำได้หาถ้ำตกแต่งถ้ำให้งดงาม<อ>แล้วก็หลวงกระทัท่งทำชั้นบนเสร็จแล้วก็ได้ตกแต่งยันชั้นทีห้า<อ>ก็ลงกตกแต่งลงไปก็แปลว่าหลวงตานี่ทำถ้ำเสร็จแล้วปู่ผู้ชงถึงมาปากดให้หลวงตาได้ทราบว่า ท่านอยู่ที่นี่เหมือนกันจะได้ลงไปชั้นที่ห้าที่เนปเห็นชั้นที่ห้านี่จะเป็นเสียนเสียนปู่ปู่ปูจงเป็นเป็นหินแท้เนาะเป็นเสียเป็นหินแท้เลยเป็นเจ้างอยเสียนขึ้นมาแล้วมีมีตรงดวงตาเนี่ยเป็นรูทะลุเลยเป็นหินแท้ไม่หินเกิดจากน้ำอยู่ชั้นห้านี่ก็ลึกลึกพอกันนะลึกกว่าใต้โลกลงไปตอนนี้มีกี่ชั้นหลวงตากที่หลวงตากทำไปได้ได้ทำลงไปถึงแค่นที่ห้ แล้วที่ห้าเเป็นห้องถงใหญ่เหมือนกับชั้นบนเหมือนกันใหญ่โตเหมือนกันแล้วก็มีผนังถ้ำจะเป็นเกล็ดแก้วถ้าลงไปชั้นห้าเสียนปู่ท่านจะอยู่ฝั่งไหนของใต้โลก่พอลงไปพระก็อยู่กลางถ้ำพอดีเลยจะอยู่ระหว่างกลางพอดีลงไปครับพอลงไปแล้วก็จะเดินไปอีกประมาณ20เมตรก็จะไปเจอปู่นักราชจะอยู่เป็นเสียนโดดขึ้นมาเลยหางจากผนังถ้ำ ประมาณหนึ่งเมตรประมาณหนึ่งเมตรเสียงโดดมาเฉยๆเลยแล้วก็มีความย้อยของชั้นหินที่สวยงามแล้วก็มีพี่ฆุงแก้วมีเก็ดแก้วตามประน้ำย,ยิบระยะเป็นชั้นเดี่ห้าปูผู้จงเสร็จแล้วครับต่อมาเนี่ยตามวัดว่าอารามต่างๆก็เหมือนก็วัดหลวงตาก็เหมือนกันก็มีจะมีองค์อีกองค์หนึ่งคือคือท่านท้าเวสสุวรรณท่านท้าเวสุวรรณปู่เวสุวรรณนี่ แล้วก็เป็นท่านเท้ามหาราชทั้งสี่อะไรเนาในทั้งหมดมีทั้งหมดสี่องค์ท่านเท้าตัทรสท่านเท้าวิรุฬหกทัานเท้าวิรุฬปักทัานเท้าคุเรโลท่านเท้าคุเรโลก็คือทัานเท้าเวสุวรรณโอ้เนี่ยเนี่ยทั้งหมดทั้งสี่องค์เป็นท่านเท้ามหาดเจ้าสี่ที่ดูแลจักรวรรดิ ปูเวรโลกบาลอ๋อก็เหมือนปลาก็เหมือนปูพระเวสสังค์ใช่ที่ที่ถ้าใครได้ติดตามหลวงตาจะตรวดก็จะมีชื่อท่านเหล่านี้อยู่จะกล่าวตอนเช้าให้ฟังเนาะเดี๋ยวจะก็กล่าวให้ฟังย่อๆตรงนี้เลยเนาะฉันก็จะอธิษฐานจิตก่อนพุทธทางรัตนานังนะพุทธทางรัตนานังยาวะนิพพานังสรณนังกัจฉามิทำมังละทำมัง ายาวนิพานังพุทธังชีวิตัง,ตงทีวิตังนะยาวนิพานังสนานัาชฌานิทำม,มังชีวิตังยาวนิพานังสนานัาชฌามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสนานัชฌามิข้าพเจ้าขออันเชิญเสด็จพระสันเทศพระพุทธองค์ณนะราสภาทรงวิชิตป,ปานและเสนา ยี่สิบแปดพระองค์นายกสงส่งสมยากันหางกรเป็นต้นมาทรงดื่มเล้าทรงวัตรธรรมจะาสุสัตต์อันประเสริฐพระคุณเดธิ์ดีหลกล้ำเป็นยอดบุญผู้นานานยิ่งเทพไทยไตวิถีขอได้โปรดรับประทับทรงนักทิพย์ข้าพเจ้าขอกราบอันเชิญก็อันเชิญพระพุทธะักยะพระจำเนงสถิตปนเสียนเถินป่าสนเสริญด้วยพระมหาปรารีขออันเชิญพระธรรมะอริยวิสุทธิ วิสุทธิสีสตตจักรุอินทีให้ก้าพุทธเจ้านี้มีปัญญาญาอขออันเชิญพระสังฆวิสุทธคุณอาจารย์กราบสนามสิตตรอดีสถานที่พระอุระอย่าดูดูคายอขออันเชิญพระนิรุตบุตรบริสุทธ์ัวไทยสาวรีบุตรภายโรยจนัยอยู่เบื้องขวาเบื้องหลังพระโมคขลานะสถิตสถาพรเบื้องซ้ายพระอัญญาคุณัะสตติสถพาพรหูขวาพระอนุมประจมชนพนมก่อนจะ พระราหุนอุดมพรสถิตร่วมจรัญญาหูซ้ายพระประสบนิราชพบอิติมาคู่กับพระมหานามากับสนามาสถิตปฏิปทาน<ม>ด้วยพระบรารมีองคุพุทธพระโสพิษผู้เรืองนิดอุดมยาณจอมพระมุนีวีราหันไต,ต,ตวิชาประภากรดุดหนึ่งดังดวงอาทิตย์แหลงลอลิรพันแสงสอนากับพัฒนามาสถิตที่ประเกตอุดมพรประฉินภามิมูพัน พระกุมารประสบผู้เจนจบปฏิสันเป็นบ่อบุญคุ่นานันสถิตอดอลาัางการขออัญเชิญพระพุทธพระมหาเทระองค์ุลิมารพระอุบาลีสารพระนันทะพระสิวดีกับอนัตนาอัญเชิญมาบรรจกเป็นบรรจักพระมหาเทระผู้เลื้งสีเลื่องเด็ชู้รามีให้ข้าพุทธเจ้านี้มีสดีทีไม่ตรีงาม80องค์พระสาวกนุษสาทกที่เดียงงาม เรื่องเดชทุกโมงยามด้วยดีราทุกคคุณโงจะได้อาาบพัฒนานเชิญพระปริพนธงศักดิ์สิทธิ์ในแดนปีแม่ตารับปานีบริีรักั์ที่ดาชไทยขออัญเชิญพระพุทธลำเลิศประเสริฐลำ้ำ คุณประธรรมอำนวยช่วยรักษาคุณประดาสงส่งศีลอริญาคุณครูประชาช่วยอำนวยใจขออโมตนาให้ลูกหลานทุกๆคนที่ได้ดูในช่องนี้ตรงนี้แต่ความสุขความเจริญในวันสาระบูชาในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญด้ืยออายุวะนะสุขาพะนะปฏิมาต่อช่วยสุะการ์เธอที่เป็นบทกล่าวที่จะสวดมนต์ทุกเชิญที่อันเทวะปยากรุทปยาณะทุก ท well. ุกช sort of ั้นภูมิมั้งั้นเถอะใช่เสร็จแล้วก็จะปุริสมัญจาริสังราชาตตระทูปักาสัตีกันดับปานนอติปติมหาราชาญาตาชิโซภุตตาตีตาสาพะวอินทนามามาปรายที่มันโตที่ที่วันโต ว <"S 1> ันนนวันโตยาสัตินโอมุตมนาทังโตทัชชินัยจติสังราชาวิรุณโอตากาชาสติกุมบันทานังอติปติมหาราชายาสาชิโสกุษาติตัตตาโวอินทนามามาปรายที่มันโตชุดทีวันโตวันนนวันโตยาสัตินโอมุตมนาทังโตปัจจิมัยจติสังราชาวิรูปะคูปัสาสตินาคานังอติปติมหาราชา ya ta ti so pu ta pi ta ta i ta na ma ma i ki man to ku ti to wan na wan to ya ta no mo ta ba na ta ng to u ta ra i ta ti sang ra ta ku we o ro ta pa sa ta ti ya ka nang a ti pa so pu ta pi ta ta i ta na ma ma i ki man to ku ti to wan na wan to ya ta no mo ta ba na to นี่เป็นบทที่หลวงตาท่านได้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 เอาเป็นบทของของหลวงพ่อชัยที่ได้ใช้อยู่เป็นประจำหลวงตาได้มาใช้เชิญเทบไท้ที่ว่าเหล่านี้แหละแล้วเราก็ทําสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จโยมอีกก็สามารถกาหลวงปู่ครับเล่านิดนึงว่าจากหลวงปู่ปู่ผู้ชงแล้ว ปู่ท้าเวสุวรรณท้าเวสุวรรณเป็นไปยังไงท่านมาลิมิตยังไงท้าเวสุวรรณเนี่ยท่านท่านก็มาหลังจากปู่คุชงได้มาแล้วประมาณเจ็ดเจ็ดปีแล้วก็จะมานเจ็ดปีหลังจากห่างกันระยะเจ็ดปีแล้วก็ท้าปู่เวสุวรรณก็จะมาผุดให้เห็นว่าโอ้ท่านก็อยู่ที่นี่นะต้องเป็นท้าวมาแล้วต้องสี่มังรหนุ่ตาหนุก็ไปอัญเชิญมาที่อยู่หน้าวัดทั้งสอง คือคือพุทตรงไหนตอนทุาธก็ไอตอนพุทธนั่นคืออาพุทในอตั้งสมาธิในสมาธิจะพุทนตั้งแต่พระเทวสุวรรติตามมาลตสีนี่ท่านก็มาดูแลอยู่ที่นี่เหมือนกันเราจึงต้องไปจัดสร้างขึ้นมาเรามาสถิตพอดี่นี่แล้วก็ต่อจากนั้นก็อีกประมาณเมื่อกี้เจ็ดปีใช่ไหมเจ็ดปีแล้วก็อีกอีกอีกสิบปีอีกสิบปีอีกสิบปีเนี่ย ถึงเป็นปรากฏปู่พญาครุฑปู่พญาครุฑนะครับที่มีนี่สง่าอยู่ตรงนี้เป็นีสิบปีห่างนั้นไม่ไม่ใช่ของที่จัดมาง่ายๆนะครับไม่ก็จะมาง่ายๆดีครับแล้วปู่พญาครุฑนี่ท่านมาบอกเก่าวยังไงถึงจะถึงบอกให้สร้างอย่างนี้ท่านก็ได้ดูแลพื้นที่นี้เพราะพื้นที่เป็นป่าเขาดเลาวไผ่และทั้งลูกหลานบางคนมาก็ได้สัมผัสยือข้างบน กลางคืนดยเฉพาะกลางคืนมันจะเป็นกลางคืนครับจะมีเงารำดับนี่แป๊บไปเลยอดิเดินง่ายๆนะเดินง่ายๆไปผ่านเออเป็นนผ่าเฉยๆนะไปยังอ้าวไม่ทันไม่ทันไมปดันเห็นครั้งแรกที่ผมีเห็ดใช่ใช่ตันมาเดินง่ายๆแทบเอาเอาไปซะแล้วไหวเกินเออนี่เราถึงได้ดูจะเป็นชนี้เองครับพอที่นี่พอเดินง่ายมันจะง่ายจริงๆ เพราะมันไม่มีแสงไฟเลยเลยเดือนมืดจะมืดจริงๆใช่ไหมแล้วเดือนง่ายๆคิดเอาเองมันจันจันสว่างแล้วมันจะมีเงามืดอซ้อนมาเลยซ้อนมาเลยซ้อนมือไปแล้วก็ผ่านไปเรื่อยๆเราถึงได้รู้ว่าโอ้เป็นที่เองเนาะเออเนี่และได้เห็นได้เห็นแล้วเราอยากได้ลู้เราได้มาสมัยก็เชิญมาเที่ยววัดทับไปเลาะได้จ้าจ่าจ่าหลวงตาสงศ์ไงบุญกันเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับให้ให้หลวงตาท่านได้สัมึก่อนเดี๋ยวตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาหาหลวงตาอีกครั้งนึงนะครับผม นี่ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับผมติดตามยูทูบรับสาธุจ้าที่จะติดตามยูทูบกันสาธุ